大家好同学们好สวัสดีครับทุกคน ในบทที่ สี่ นี้เรามาดูเรื่องของ语音注释ก็คือเรื่องของคำอธิบายเกี่ยวกับการออกเสียงเกี่ยวกับสัทอักษรเกี่ยวกับพินอินที่เราเรียนกันไปในคลิปแรกๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเขียนพินอิน กันว่ามันมีกฎอย่างไรบ้าง มาดูกันข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งเขาอธิบายว่าตัวนี้ทุกคนยังจำได้ไหม ตัว U มีตาสองตา มีจุดสองจุดข้างบนคือสระ U สระ U เขาบอกว่าถ้าสระ U เนี่ยมันอยู่แค่ตัวมัน มันอยู่แค่ตัวมัน หรือมันเป็นตัวที่ขึ้นต้นพยางค์อ่าถ้าเราสระ U อย่างเงี้ยนะ มันอยู่แค่ตัวมัน แล้วก็มันเป็นตัวขึ้นต้นพยางค์อย่างเช่นสระอ่ะอย่างเงี้ย มันเป็นตัวขึ้นต้น อย่างนี้ เขาบอกว่า ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าจะเติมตัว y เข้าไปอ่าเราจะเติมตัว y เข้าไปข้างหน้า แล้ว ตัวมีจุดสองจุด อันนี้จะตัดจุดสองจุดข้างบนออก อย่างเช่น สระ u เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ มันอยู่เดี่ยวๆของมัน เราจะต้องเติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วก็ตัดจุดสองจุดข้างบนออก ดังนั้นถ้าทุกคนเจอ yu อย่างเงี้ย เราจะไม่อ่านว่า u แต่ให้ทุกคนอ่านเป็น u u เพราะเรารู้ว่า yu ตัวนี้คือ สระ u เราต้องอ่านว่า u หรืออันนี้ฮะ สระเอียน สระเอียน เมื่อกี้บอกไปว่า ถ้ามันเป็นตัวขึ้นต้น มันเป็นตัวขึ้นต้น เราจะต้องเปลี่ยน u เป็น อ่า เราไม่ได้เปลี่ยน เราเติม y เข้าไปข้างหน้า เราเติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วลดรูปตาสองตาข้างบนออก ดังนั้นถ้าเราเจอ y u a n เราจะไม่อ่านเป็น ไม่อ่านเป็นยวน ไม่อ่านเป็นยวน อ่านเป็นเวียน เวียน ให้มันมีเสียงสระ u เวียน แบบนี้ฮะ เพราะเรารู้ว่ามันลดรูป หรือตัวนี้ u a เว เราเติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วลดตาสองตาออก ดังนั้นถ้าเราเจอ y u a เราอ่านเราก็จะอ่านเป็น เว เว ให้มันมีเสียงสระ u นิดนึง อ่ะหรือตัวอย่างสุดท้าย u กับนอนหนู เราเติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วลดตาสองตา ดังนั้น อันนี้เราก็จะไม่อ่านว่ายุนไปเลยนะ เราไม่อ่านว่ายุน แต่เราจะอ่านเป็น ยุน ยุน เหมือนเราพูดว่าอินแล้วทำปากจู มันจะได้คำว่ายุน ยุน อันนี้จบข้อแรก สรุปข้อแรกอีกครั้งก็คือ ในกรณีที่สระ u มันอยู่เดี่ยวๆของมัน เราก็เติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วเราก็ตัดตาสองตาออก หรือในกรณีที่สระ u มันเป็นตัวสระขึ้นต้น อ่ะเราก็เติม y เข้าไปข้างหน้า เติม y เข้าไปข้างหน้า แล้วก็ตัดตาสองตาออก นี่แบบนี้เนาะเวลาเจอไอที่แทนแบบนี้เราก็ให้อ่านออกเสียงเป็นสระอืสระอื ยู เยน เย ยุนแบบนี้ครับทุกคนข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วต่อมา第二ข้อที่สอง e 的拼写สระ e ตัว i คือสระ e นะฮะทุกคนตัว i คือสระ e ทีนี้เขาอธิบายว่าสระ e เนี่ยถ้ามันอยู่เดี่ยวๆของมันถ้ามันอยู่เดี่ยวๆของมันอย่างนี้เนาะเราอ่านว่าสระ e ทีนี้ถ้าอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันก็จะแปลกๆถ้าเราจะให้เขียนว่าเป็นคำว่า e เป็นคำว่า e อย่างเงี้ยให้เราเติมตัว y เข้าไปข้างหน้าทุกคนยังจำได้ไหมที่เราเรียนพินอินแรกๆเนี่ยบอกเอ่อเราสื่อบอกว่าตัว y เราท่องว่า e ใช่ไหมเป็นพยัญชนะกึ่งสระดังนั้นตัว i ตัวเนี้ยอยู่เดี่ยวๆมันแปลกๆเนาะเราก็เติม y เข้าไปดังนั้น y กับ i เนี่ยคือ e กับ e เราก็อ่านว่า e yi อ่านเป็น e อันนี้คือกรณีแรกที่เราจะเติมเข้าไปและทีนี้เขายังบอกต่อว่าในกรณีที่สระ e มันเป็นสระขึ้นต้นมันเป็นสระขึ้นต้นเช่น เอียนให้เราเปลี่ยน i เป็น y เปลี่ยน i เป็น y ไม่ต้องเติม es เหมือนภาษาอังกฤษนะทุกคนเปลี่ยน i เป็น y เฉยๆอ่ะอย่างเงี้ย i e n ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ y a n ดังนั้นถ้าทุกคนเจอ y a n เราจะไม่อ่านเป็นยานแต่ให้ทุกคนอ่านเป็นเอียนเอียนอ่ะงงไหมอีกรอบนะกรณีแรกกรณีแรกสำหรับสระ e ถ้าเกิด e เราอยากพูดว่า e เราจะเขียนแค่ตัว i ตัวเดียวมันแปลกๆให้เราเติมตัว y เข้าไปอ่ะ y กับ i อ่านเป็น e เพราะทั้งคู่คือ y ก็ e i ก็ e ดังนั้นตัวนี้อ่านว่า e กรณีที่สองคือถ้าเกิดสระ e มันเป็นตัวขึ้นต้นของของสระนะอย่างเช่นสระเอียนให้เราเปลี่ยน i แล้วเป็น y อ่ะดังนั้นคำนี้เราก็จะอ่านว่าเอียนเหมือนเดิมเราจะไม่อ่านว่ายานนะครับทุกคนก็คือตัวเนี้ยแทนด้วยตัว y เอ่ออย่างเช่นอะไรอีกดี e o อย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น y o u เนาะเปลี่ยน i เป็น y ต่อมากรณีที่สามการเขียนพินอินข้อที่สามอ่ะไม่ใช่กรณีที่สามข้อที่สามฮะเรื่องของสระ e o e o สระ e o เขาอธิบายว่าสระ e o เนี่ยเวลามันผสมกับพยัญชนะพยัญชนะคืออะไรคือปัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนอเลอที่เราท่องกันไปเนี่ยนะถ้าสระ e o เนี่ยมันผสมกับพยัญชนะเมื่อไหร่ปุ๊บสระตรงกลางหน่วยเสียงตรงกลางหน่วยเสียงตรงกลางคืออะไรคือตัว o นั่นเองจะตัดตัว o ออกจะลดรูปตัว o ออกแล้วกลายเป็นสระ u u คือสระ u แล้วเวลาใส่วรรณยุกต์ ปกติเวลาใส่วรรณยุกต์ของภาษาจีนเขาในพินอินเนาะเขาจะใส่ตรงสระ แล้วทีนี้เวลาถ้ามันเป็นสระเดี่ยวทุกคนก็ใส่บนสระเดี่ยวได้เลย อย่างเช่น อันเนี้ยใส่บนสระเดี่ยวได้เลย แต่ในกรณีที่มันเป็นสระผสม สระผสมคืออะไรเราเรียนไปแล้วเนาะคือมีตั้งแต่สองเสียงขึ้นไป ถ้าเป็นสระผสมปุ๊บ ให้เราใส่วรรณยุกต์เรียงตาม เรียงตามอะไร เรียงตามที่เราท่องอันนี้ฮะ R O E E U U เรียงตามนี้ ดังนั้น R กับ O อะไรมาก่อน R มาก่อน แล้วก็ใส่บน R อ่า อะไรอีกดี อ่า อย่างเงี้ย I A O อะไรมาก่อน A มาก่อน แล้วก็ใส่ตัว A แต่ยกเว้น ยกเว้น นี่ ยกเว้นสระอิว วรรณยุกต์จะต้องไปใส่บนตัว U อ่า วรรณยุกต์จะต้องไปใส่บนตัว U ทุกคนดอกจันพันดอกไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่สระอิวจะใส่วรรณยุกต์ วรรณยุกต์จะไม่ใส่บน e เห็นไหม เห็นเราเห็นว่า e มาก่อน แต่ยกเว้นอันนี้ เพราะอะไร เพราะว่า e เต็มๆของมันคือ e o u เนาะ มันลดรูป เราก็ต้องไปใส่ข้างบน u แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ครับทุกคน ทีนี้ e o เนี่ย มันก็สามารถเป็นเสียงโยของมันได้ มันก็สามารถเป็นเสียงโยของมันได้ แต่เราจะไม่เขียนว่า e o u เราจะทำตามกฎข้อที่สองเมื่อกี้คือเปลี่ยน i เป็น y อ่ะ y o u แล้วสระใส่ตรงไหน สระไม่ต้องใส่ตรงตัว u แล้ว ใส่ตรงตัว o ได้ปกติเลย อ่านว่าโย อ่ะ แบบนี้ค่ะทุกคน สรุปข้อสามอีกรอบก็คือ สระโยเจอกับพยัญชนะ มันจะตัดเสียง O ตรงกลางออก แล้วเวลาใส่วรรณยุกต์ให้ไปใส่บนตัว U แล้วก็โยมันก็สามารถมีเสียงของมันได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เขียนแทนด้วย I O U จะเขียนเป็น Y O U อ่านว่าโย และใส่เสียงวรรณยุกต์ตรงตัว O ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายคือเรื่องของ G C C G C C เจอกับสระอื สระอื มันจะลดรูป มันจะลดตาสองตาออก อ่า มันจะลดตาสองตาออก อ่า เป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ เราก็จะอ่านว่า จู ชู ซู เราจะไม่อ่านเป็นจู ชู ซู อย่างเช่น อันนี้ G U จู ใส่เสียงสี่ จู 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 เราอ่านเป็นจู เราจะไม่อ่านเป็นจู หรืออย่างนี้ ก็คือมันมาจาก มันมาจากอันนี้นี่เอง อ่า แต่ว่ามันลดรูป อ่า เจอกับ G C C เมื่อไหร่ มันจะลดรูป อันนี้จะอ่านเป็น C V S ใส่เสียงสอง สเว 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 อ่ะ จบแล้วค่ะ กฎการเขียนสัทอักษรหรือพินอินครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาติดตามต่อในเรื่องต่อๆไปครับทุกคน